บ้าน 3 ชั้นใหญ่สุดๆ ที่ยังไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อน ได้สังคมที่มีคุณภาพ และทำเลที่มีศักยภาพสูง ตอบโจทย์การใช้ชีวิต ติด MEGA Bangna เพียง 5 นาที ใกล้ทางด่วน ใกล้โรงเรียนนานาชาติ และโรงพยาบาลชั้นนำอีกเพียบ อีกทั้งยังได้ความเป็นส่วนตัวสุดๆ เพราะทั้งโครงการมีเพียงแค่ 38 ยูนิต และในแต่ละซอยมีบ้านเพียงแค่ 2 หลังเท่านั้น และคลิปนี้นะคะพิมพามาชมบ้านนะคะ ที่โครงการบ้านกลางเมือง THE EDITION บางนาค่ะทำเลที่ตั้งนะคะ เดินทางสะดวกมากๆค่ะ อยู่ใกล้กับทางด่วนกาญจนาภิเษกและทางด่วนบูรพาวิถีนะคะ ภายในโครงการค่ะมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ โดยมีการปลูกต้นไม้ไว้รอบโครงการเลยค่ะ สร้างบรรยากาศนะคะ แล้วก็ความร่มรื่นให้กับสมาชิกนะคะ ภายในโครงการและลูกบ้านได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งบ้านของโครงการนะคะ ก็จะเป็นบ้านแบบไทแฝดค่ะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นบ้านแฝดนะคะ ก็คงจะไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมคะ เพราะบรรยากาศนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราอยู่บ้านเดี่ยวเลยจริง ๆ ค่ะสำหรับที่นี่นะคะก็จะมีบ้านทั้งหมด 3 ไทป์ด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่ไทป์แรกนะคะ ก็คือบ้านแบบโนเอค่ะ และบ้านถัดมานะคะ ก็คือบ้านไทป์กลางค่ะ ก็คือบ้านแบบชีแดนนะคะ2ไทป์นี้ค่ะจะมีขนาดเท่ากันค่ะ หน้าบ้านนะคะจะกว้างอยู่ที่ 9.8 เมตรค่ะ ขนาดที่ดินนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 35.5 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยนะคะ 241 ตารางเมตรค่ะสำหรับบ้าน2 type นี้นะคะ ความแตกต่างค่ะจะอยู่ที่ฟังก์ชันการใช้งานสำหรับบ้านใน type No A นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานจะมาพร้อมกับ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำกับอีก 2 ที่จอดรถค่ะ ในส่วนของชีแดนนะคะ ก็จะมากับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ ความแตกต่างเลยนะคะ ก็คือที่จอดรถค่ะ ชีแดนนะคะจะได้ที่จอดรถสูงสุดถึง 3 คันค่ะ และบ้านที่พิมพ์จะพามารีวิวในคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่ 2 บ้าน type นี้แต่อย่างใดค่ะ แต่เป็น type บ้านนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโครงการนะคะ อย่าง type บ้านอย่างเดลีนค่ะ ซึ่ง type บ้านแบบเดลีนนะคะ หน้าบ้านกว้างค่ะ อยู่ที่ 12.8 เมตร ขนาดที่ดินนะคะ เริ่มต้น 46.4 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยรวมนะคะ 307 ตารางเมตรค่ะ มากับฟังก์ชันนะคะ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำกับอีก 1 ห้องนอนแม่บ้านนะคะ และ 1 ห้องน้ำค่ะ แยกไว้ให้เป็นสัดส่วนเลยนะคะสำหรับในส่วนของที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 4 คันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะของตัวบ้านค่ะ ทุกบ้านเลยนะคะ จะทำเป็นรั้วไฟฟ้าอัตโนมัติไว้ให้ค่ะ ในส่วนของโรงจอดรถนะคะ ก็จะเป็นโรงจอดรถในร่มค่ะ สามารถจอดรถได้สูงสุดเลยค่ะ อย่างที่บอกสำหรับบ้าน type นี้นะคะ จอดรถได้ถึง 4 คันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาไปดูในส่วนของโรงจอดรถด้านในกันนะคะ ในส่วนของบริเวณลานจอดรถในร่มนะคะ มีการทำหลังคาโรงจอดไว้ให้เรียบร้อย พร้อมกับติดตั้งไฟส่องแสงสว่างไว้ให้ค่ะ ตัวพื้นนะคะเป็นคอนกรีตสแตมป์ค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ จะให้สำหรับบ้านที่เป็น type luxury นะคะ แต่ไม่ใช่สำหรับที่นี่แน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ คือโครงการบ้านกลางเมือง THE EDITION บางนา จัดให้จัดเต็มแน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะ ในส่วนของที่จอดรถยนต์ค่ะ จะมีห้องนะคะสำหรับเก็บของนะคะ ตามพิมพ์เข้ามาดูกันค่ะ ซึ่งห้องเก็บของบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีซ่อนไว้ด้านในค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีพื้นที่เก็บของนะคะ ลึกเข้าไปข้างในตรงนี้อีกด้วยเช่นกันค่ะ สามารถเก็บอุปกรณ์นะคะ เกี่ยวกับรถยนต์หรือสำหรับทำสวนก็ได้ค่ะ ในส่วนของพื้นที่นะคะ มีการติดตั้งปลั๊กไฟนะคะ ไว้ให้ทั้งหมด 2 จุดนะคะ ในส่วนของบริเวณลานจอดรถค่ะ และมีการติดตั้งนะคะ กล่องสำหรับ EV Charge นะคะสำหรับรถไฟฟ้าไว้ให้นะคะ ทั่วทุกหลังเลยนะคะสำหรับในโครงการค่ะ ประตูทางเข้าบ้านนะคะ มีขนาดความสูงที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยทีเดียวค่ะทำให้ตัวบ้านนะคะ ดูสูงนะคะ แล้วก็โปร่งตามไปด้วยค่ะสำหรับประตูตรงนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งเป็น digital door lock ไว้ให้ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ให้กับลูกบ้านมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาไปดูภายในบ้านกันต่อเลยค่ะ ตรงประตูที่ใช้นะคะที่บอกว่าเป็นกลอน digital door lock นะคะ เราใช้ของ h a f e l e ค่ะ แล้วส่วนในตัวของการล็อกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบล็อกแบบ 2 ชั้นค่ะ ด้านบนนะคะมีการติดตั้งโช้คไว้ให้ค่ะ เวลาที่เราเปิดปิดประตูนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบามากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดไปนะคะ พิมพ์จะพาไปดูในส่วนของบริเวณ living area กันค่ะ ในส่วนของบริเวณ living area นะคะ ยาวไปจนถึงบริเวณ dining area เลยค่ะ จะเห็นว่ามีขนาดที่ค่อนข้างที่จะมีspace กว้างมากๆเลยนะคะ บริเวณในส่วนของ living area นะคะ เราสามารถวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ รูปตัว L ได้เลยค่ะ พร้อมกับโต๊ะตรงกลางนะคะ ส่วนด้านหน้าค่ะ มีการติดตั้งทีวีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านบนค่ะ มีการทำเป็นฝ้าหลุมนะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จะเห็นว่าไฟ นะคะ มีการติดตั้งไว้ทั่วทุกมุมเลยนะคะ ตรงเพดานค่ะ สามารถเพิ่มแสงสว่างนะคะ ให้กับตัวบ้านได้อย่างทั่วถึงเลยค่ะ แต่ต่อให้ไม่ได้เปิดไฟนะคะ ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะมีช่องแสงสว่างนะคะ จากธรรมชาติทั่วทุกมุมเลยนะคะ ตั้งแต่บริเวณ living area นะคะ ยาวไปจนถึง dining area เลยค่ะ จะเห็นว่ามีประตูกระจกนะคะ บานสไลด์ให้ทุกมุมเลยค่ะ และในส่วนของบริเวณ dining area ตรงนี้นะคะ จะมีชุดเฟอร์นิเจอร์นะคะสำหรับโต๊ะรับประทานอาหารให้สำหรับ 6 ที่นั่งค่ะ ติดตั้งโคมไฟสวยๆ แบบนี้นะคะ ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แอร์ห้องนี้นะคะ มีการติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ จะเป็นแบบ cassette type นะคะ ซึ่งแอร์รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถกระจายทิศทางของลมนะคะ ให้มีความเย็นทั่วถึงทั่วทุกมุมของตัวบ้านค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของบริเวณ Kitchen Room ค่ะ ในส่วนของบริเวณ Kitchen Room นะคะ จะเห็นว่าเป็นกระจกทั่วทุกมุมเลยนะคะ สามารถมองออกไปนะคะ เห็นบริเวณในส่วนของรับประทานอาหารแล้วก็ living area ได้ค่ะทำให้ตัวห้องครัวนะคะ แล้วก็ภายในของ living area เนี่ยดูไม่อึดอัดเลยค่ะสำหรับคุณแม่นะคะที่ทำครัวอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถมองออกไปนะคะ เห็นลูกๆกำลังรับประทานอาหารที่คุณแม่ทำไปให้ค่ะ ในห้องครัวตรงนี้นะคะ ก็มีการตกแต่ง built-in ไว้ให้อย่างสวยงามเลยค่ะ จะเห็นว่าตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะทำเป็นรูปแบบตัวทรงโค้งนะคะ รับกับตัวมุมนะคะ ได้เป็นอย่างดีค่ะ มีการ built-in นะคะ ช่องเก็บของด้านล่างไว้ให้อย่างสวยงามนะคะ พร้อมกับด้านบนค่ะ ก็มีการติดตั้งนะคะ เป็นชั้นวางของโชว์แก้วไวน์สวยๆแบบนี้ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ มีการติดตั้งซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยนะคะ และเตาไฟฟ้าตรงนี้ค่ะของยี่ห้อเมกนะคะ เครื่องดูดควันที่ซ่อนไว้ตรงนี้ก็เป็นของยี่ห้อเมกเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตู้ตรงนี้นะคะ ด้านบนก็มีการ built-in สำหรับไว้เก็บระบบไฟนะคะ แล้วก็ระบบเซิร์ฟเวอร์ไว้ให้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็ทำเป็นช่องนะคะสำหรับใส่ตู้เย็นนะคะ ขนาดใหญ่ไว้ได้อีกหนึ่งหลังค่ะ ถัดไปนะคะ ในส่วนของบริเวณชั้น1ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำให้ 1 ห้องนะคะ เดี๋ยวพิมจะพาไปดูในส่วนของบริเวณห้องน้ำกันต่อเลยค่ะ ห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะ เอาไว้สำหรับสมาชิกภายในบ้านนะคะ หรือจะเอาไว้รับรองแขกก็ได้ค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ shower ให้ในตัวอีกด้วยค่ะ ภายในชั้นหนึ่งนะคะ ด้านหลังบ้านค่ะ เปิดประตูออกไปนะคะ ก็จะเจอกับห้องนอนและห้องน้ำนะคะ ของแม่บ้านไว้ให้ แยกเป็นสัดส่วนชัดเจนภายในบ้านกับนอกบ้านไว้ให้เลยค่ะ ถัดไปนะคะ พิมพ์จะพาไปดูในส่วนของบริเวณชั้น 2 กันต่อเลยค่ะ ระหว่างที่พิมเดินขึ้นบันไดมานะคะ สัมผัสได้ถึงความแข็งแรงของโครงสร้างบันไดเลยค่ะ เพราะตอนที่เดินขึ้นมานะคะ ไม่มีเสียงดังเลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ระหว่างที่จะขึ้นไปถึงชั้น2นะคะ จะเจอกับช่องแสงอันใหญ่ ๆ เลยใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เรามองออกไปนะคะ ก็จะเจอกับสวนหย่อมเล็กๆค่ะ ที่สามารถเชื่อมไปกับห้องนอนบริเวณชั้น2นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถตกแต่งเป็นสวนนะคะสำหรับไว้จิบกาแฟนะคะ ยามเช้าหรือจะมานั่ง take view นะคะ บริเวณตรงนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะสำหรับบ้านโครงการทั่วไปก็จะไม่มีช่องแสงตรงนี้ทำให้ตัวบ้านดูทึบแล้วก็อึดอัด แต่ไม่ใช่สำหรับโครงการที่นี่เลยค่ะ ถัดไปนะคะ พิมจะพาไปดูในส่วนของห้องนอนชั้น 2 ต่อเลยค่ะ และด้านบนชั้น 2 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยฟังก์ชันทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะก็คือห้องนอนแรกค่ะ ทุกๆ ห้องนอนเลยนะคะ มีขนาดใหญ่เหมือนกันหมดเลยค่ะ สามารถวางเตียง king size ได้อย่างสบายๆเลยค่ะสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็มีการทำเป็นฝ้าหลุมไว้ให้เช่นเดียวกันค่ะ เพิ่มมิตินะคะ แล้วก็บรรยากาศให้กับภายในห้องได้เป็นอย่างดีค่ะ มีการติดตั้งนะคะสำหรับตู้เสื้อผ้า built-in แบบนี้ไว้ให้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าเขาติดตั้งนะคะ ตู้ built-in แบบทรงโค้งนะคะ รับกับแบบบ้านได้เป็นอย่างดีแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านมุมนี้นะคะก็มีการทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะสำหรับแต่งตัวแต่งหน้านะคะ หรือจะเช็คความเรียบร้อยนะคะสำหรับการแต่งกายค่ะ ติดกันกับในห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้ในตัวค่ะสำหรับในห้องนอนห้องนี้นะคะ ซึ่งด้านในห้องน้ำนะคะ ก็จะมี shower ให้ในตัวค่ะ สุขภัณฑ์นะคะที่ใช้สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นของ Kohler ทั้งหมดเลยค่ะ ความพิเศษเลยนะคะสำหรับห้องนอนห้องนี้เลยค่ะ ก็จะมีระเบียงไว้ให้ 2 ฝั่งนะคะ ฝั่งแรกนะคะก็จะเป็นระเบียงที่สามารถเชื่อมต่อไปกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางค่ะ สามารถมาปิกนิกนะคะ และนั่งรับลมชมวิวนะคะ กินบรรยากาศภายนอกได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ กับระเบียงอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือระเบียงด้านซ้ายมือของพิมพ์ค่ะ ที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าเราสามารถมองเห็นมุมระเบียงตรงนี้ได้นะคะ จากบริเวณมุมบันไดนะคะ ที่เราได้เดินขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เข้ามาภายในห้องนอนห้องที่ 2 แล้วนะคะ ก็มีการตกแต่ง built-in ไว้ให้อย่างสวยงามเลยค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็มีการตกแต่งนะคะ เป็นโทนออกสีชมพูค่ะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ ด้านหลังนะคะของเตียงนอนค่ะ ตรงนี้ก็มีการติดตั้งนะคะสำหรับหัวเตียงค่ะ เป็นเนื้อผ้าแบบกำมะหยี่นะคะ ห้องนี้มีการเพิ่มช่องแสงนะคะ ไว้ให้ถึง 2 ทางด้วยกันค่ะ จะเป็นในส่วนของมุมระเบียงนะคะ ที่สามารถ connect กับห้องนอนเมื่อสักครู่ที่บอกไปนะคะ และอีกด้านหนึ่งค่ะ ช่องแสงนะคะ จะเข้ามาจากทางด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ที่สามารถเปิดกระจกออกไปได้ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ มีการติดตั้งแอร์แบบติดผนังไว้ให้ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะก็มีการ built-in นะคะ ในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แต่งหน้าไว้ให้เรียบร้อยค่ะ จะเห็นว่าการออกแบบของที่นี่นะคะ จะเป็นการออกแบบตกแต่ง built-in ในรูปแบบของทรงโค้งค่ะ ในส่วนของทุกๆห้องเลยทำให้ตัวบ้านนะคะ ดูมีมิติแล้วก็ไม่ทื่อจนเกินไปค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของการ built-in นะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็มีการตกแต่ง built-in ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ยังคงมีความคุมโทนนะคะ ในโทนของสีชมพูค่ะ ตัดกันกับกระจกนะคะ ที่เป็นสีดำค่ะ เพิ่มความเป็นระเบียบนะคะ ให้กับห้องนอนมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดไปนะคะ พิมจะพาไปดูในส่วนของห้องน้ำกันค่ะภายในห้องน้ำนี้นะคะ เป็นห้องน้ำส่วนกลางเอาไว้ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนห้องที่ 2 กับห้องนอนห้องที่ 3 ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็แบ่งแยกโซน shower ไว้ให้อย่างชัดเจนค่ะ มีการติดตั้งนะคะ ตู้กระจกสำหรับอาบน้ำไว้ให้ค่ะ พร้อมกับช่องแสงนะคะ ระบายอากาศนะคะ ไว้ให้บริเวณในส่วนของตรงนี้ค่ะ ติดตั้งมูลี่นะคะ ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เดินทะลุเข้ามาจากห้องน้ำตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอกับห้องนอนห้องที่ 3 กันค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะก็สามารถตกแต่งตามไลฟ์สไตล์ในแต่ละคนได้เลยค่ะสำหรับบ้านตรงนี้นะคะ ได้มีการตกแต่งเป็นห้องทำงานค่ะ ซึ่งจะบอกได้เลยว่ามันมี space ที่ใหญ่มากๆเลยเห็นไหมคะ เราสามารถวางโต๊ะทำงานนะคะ ขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ และด้านข้างๆค่ะ ก็มีการตกแต่งด้วยกรอบรูปสวยๆนะคะ พร้อมกับชั้นวางหนังสือไว้ให้ค่ะ ห้องนี้นะคะมีการติดตั้งเป็นแอร์แบบติดผนังไว้ให้ค่ะ และมีช่องแสงนะคะ เป็นหน้าต่างแบบยาวค่ะ สามารถเปิดรับแสงนะคะ จากธรรมชาติเข้ามาภายในห้องนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ถัดไปนะคะ พิมจะพาไปดูในส่วนของบริเวณชั้น 3 กันต่อเลยค่ะ ระหว่างทางเดินขึ้นบันไดชั้น 3 นะคะ ตรงชานพักค่ะ จะเจอกับช่องแสงนะคะ ที่เราสามารถมองออกไปด้านนอกของตัวบ้านได้ค่ะ และตรงบริเวณตรงนั้นนะคะ จากฟลอร์นะคะ ไปจนถึง ceiling ค่ะ มีขนาดค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยทีเดียวทำให้ตัวบ้านนะคะ ดูสูงแล้วก็โปร่งโล่งมากๆค่ะ และมีการก่อนะคะ ในส่วนของตรงบันไดเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะ ให้กับผู้อยู่อาศัยด้านบนชั้น 3 เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ หากเราปิดประตูกระจกนะคะ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากบริเวณชั้นล่างขึ้นมาถึงชั้นบนเลยค่ะ ห้องนี้นะคะมีการตกแต่งแบบหรูหราสไตล์เพนท์เฮาส์เลยค่ะ สามารถวางเตียง king size แบบนี้นะคะ ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ และด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็มีการกรุผนังตกแต่งไว้ให้อย่างสวยงามเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าการออกแบบนะคะของบ้านทั้งหลังตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นการออกแบบด้วยรูปแบบทรงโค้งแล้วก็มนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดโซฟารูปแบบทรงโค้งเช่นเดียวกันค่ะ และโต๊ะตรงนี้นะคะ ก็ยังคงความโค้งมนนะคะ ซึ่งชั้นวางหนังสือนะคะ ก็มีการตกแต่งด้วยลวดลายไม้ค่ะ แต่ว่าตรง top ด้านล่างนะคะ ก็จะมีการใช้ด้วยวัสดุของหินอ่อนค่ะ แต่การตกแต่งตรงนี้นะคะ ก็ยังมีความผสมผสานได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ และด้านหน้าตรงนี้นะคะ ของชั้นวางหนังสือค่ะ ก็จะมีชุดโซฟาชุดเล็กๆตรงนี้ไว้ให้นะคะ เราสามารถมาจิบกาแฟยามเช้าอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็รับลมชมวิวไปได้อีกด้วยค่ะ เนื่องจากช่องแสงนะคะที่มีขนาดใหญ่ตั้งแต่ซ้ายมือพิมพ์นะคะ ไปจนสุดทางขวามือพิมพ์เลยค่ะ จะเห็นว่ามีกระจกขนาดใหญ่เลยนะคะ สามารถรับแสงจากธรรมชาติเข้ามาภายในห้องได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และในส่วนของ ceiling ตรงนี้นะคะ ก็มีการทำฝ้าหลุมแบบสวยงามไว้ให้ด้วยค่ะ ห้องนี้นะคะก็มีการติดตั้งแอร์แบบ cassette type นะคะทำให้ตัวอากาศนะคะ กระจายไปได้อย่างทั่วถึงทั่วทุกมุมห้องเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ในห้องถัดไปนะคะ ตรงนี้ค่ะด้านหน้าทางเข้านะคะ ก็มีการออกแบบนะคะ ทางเข้าเป็นรูปแบบทรงโค้งมนเช่นเดียวกันค่ะ ด้วยความที่เป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะสำหรับทำห้อง walk-in closet นะคะ อย่างด้านหลังของพิมพ์ค่ะ ก็จะเป็นชั้นสำหรับวางของนะคะ เราสามารถวาง gadget นะคะ ตกแต่งห้องไว้อย่างสวยงามก็ได้ค่ะ หรือจะวางกระเป๋านะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เพิ่มพื้นที่หายใจให้กับน้องๆของเรานั่นเองค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมีลิ้นชักสำหรับจัดเก็บสิ่งของนะคะ เพิ่มความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับตัวบ้านมากยิ่งขึ้นค่ะ และตรงกลางด้านหน้าของพิมพ์ตรงนี้นะคะ ก็จะมี island ค่ะสำหรับวางของนะคะ แล้วก็จัดเก็บเครื่องประดับต่างๆค่ะ และด้านหลังของพิมพ์นะคะ ที่เห็นกระจกบานใหญ่แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่กระจกแต่งตัวค่ะ เราดันตรงนี้ออกไปนะคะ ก็จะเจอกับตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ เราสามารถนะคะจัดเก็บเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มีลิ้นชักนะคะ ด้านล่างก็มีพื้นที่สำหรับจัดเก็บของ ส่วนด้านบนนะคะ เราก็สามารถเก็บของสำหรับของที่เราไม่ค่อยได้ใช้ประจำนะคะ ไว้ข้างบนได้อีกด้วยค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของบริเวณโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งบริเวณนี้นะคะ ก็จะติดตั้งกระจกไว้ให้ตั้งแต่โต๊ะตรงนี้นะคะ สูงขึ้นไปจนถึงกับเพดานเลยค่ะ เราสามารถนะคะแต่งหน้าแต่งตัวบริเวณนี้นะคะ ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ และติดกันกับห้อง walk-in closet ตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้ในตัวด้วยค่ะ ภายในบริเวณห้องน้ำนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ การตกแต่งภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะเน้นโทนเป็นแบบหินอ่อนเป็นหลักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นนะคะ หรือจะเป็นผนังค่ะ แต่ความพิเศษของผนังนะคะ ถ้าเราไม่ได้สังเกตดีๆ จะไม่เห็นตรงนี้เลยค่ะ จะมี texture นะคะ เป็นริ้วๆตรงนี้นะคะ เพิ่มความที่มีกิมมิกนะคะ ให้กับในห้องน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ และด้านหลังนะคะ ในส่วนของบริเวณอ่างอาบน้ำนะคะ ตรงนี้เราสามารถลงไปแช่น้ำได้ถึง 2 คนค่ะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่นะคะสำหรับวางของวางเทียนหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไว้ได้ค่ะ และในส่วนของด้านหน้าของอ่างอาบน้ำนะคะ ก็จะมีช่องแสงสำหรับหน้าต่างนะคะ เราสามารถเปิดระบายอากาศออกไปได้ค่ะ ในส่วนของอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะแยกไว้ให้ 2 ชุดค่ะ เป็น his กับ her นะคะไว้ให้ค่ะ ในส่วนของโซน shower เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีการติดตั้งนะคะ เป็นตู้กระจกนะคะ แยกโซนแห้งกับโซนเปียกไว้ให้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ถัดไปนะคะ พิมพ์จะพาไปดูในส่วนของห้องสุดท้ายกันเลยค่ะ และเราเข้ามาในห้องสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งห้องนี้special มากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะสำหรับเอาไว้เป็นพื้นที่พักผ่อนสำหรับสมาชิกในครอบครัวค่ะ หรือจะทำห้องนี้นะคะ เป็นห้องคาราโอเกะห้องดูหนังก็ได้ค่ะ เพราะมีระบบสเตอริโอนะคะ ไว้ให้เรียบร้อย สังเกตได้ว่าการตกแต่งของห้องนี้นะคะ จะเน้นโทนสีเทาเข้มเป็นหลักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์โซฟานะคะ หรือว่าวอลเปเปอร์ตรงด้านนี้นะคะ รวมถึงแอร์อีกด้วยค่ะ แอร์ของเรานะคะ ก็มีการติดตั้งเป็นแอร์แบบติดผนังนะคะ สีดำเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ ถ้าใครทำเป็นห้องที่เอาไว้ดูหนังนะคะ บอกได้เลยว่าไม่แพ้กับในโรงเลยค่ะ และในส่วนของระหว่าง 2 ห้องนี้นะคะ ก็จะมีประตูบานสไลด์แบบนี้ค่ะ กั้นห้องไว้ให้เรียบร้อยนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีการใช้นะคะ วัสดุแบบเป็นกระจกแบบริ้วๆตรงนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็หรูหราให้กับตัวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปนะคะ พิมพ์จะพาไปสรุปกันนะคะสำหรับภาพโดยรวมของบ้านหลังนี้ข้างล่างกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านของโครงการบ้านกลางเมือง THE EDITION บางนา นอกจากทำเลที่ตั้งที่สะดวกมากๆแล้ว ใกล้ทางด่วนใกล้กับ MEGA Bangna เพียง 5 นาที ระบบ Security ของที่นี่ก็ดีมากๆเลยค่ะ มีรปภ.ให้นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง ระบบ CCTV รอบทั้งโครงการ และความพิเศษของโครงการนี้เลยนะคะ ก็คือส่วนกลางนั่นเองค่ะ มีการเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อย่างสระว่ายน้ำค่ะ ก็เป็นระบบเกลือนะคะ และด้านบนชั้น 2 ค่ะ ก็เป็นฟิตเนสที่เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ ปัจจุบันนะคะทางโครงการมีการโซเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้าน type ชีแดน และแบบ type บ้านเดลีนนะคะ ซึ่งบ้านที่โซเอาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ อยู่ในมือเจ้าของถึง 4 หลังด้วยกันค่ะ หลังแรกนะคะ แบบบ้านชีแดนนะคะ หน้าบ้านกว้าง 9.8 เมตร ขนาดที่ดินนะคะ 45.5 ตารางวา มากับพื้นที่ใช้สอยรวมนะคะ 241 ตารางเมตรค่ะ มากับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำกับอีก 3 ที่จอดรถนะคะ ซึ่งบ้าน type นี้นะคะ ที่เจ้าของได้ซื้อไว้ก็เป็นบ้านเปล่าๆ ที่ไม่ได้มีการตกแต่ง built-in แบบนี้นะคะ และอีก 3 หลังที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นแบบบ้าน type เดลีนค่ะ ซึ่ง 2 หลังแรกนะคะ ก็จะเป็นบ้านเปล่าๆ ไม่ได้มีการตกแต่งค่ะ แล้วอีกหลังหนึ่งนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่าง แต่เจ้าของบ้านได้ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านแบบ type เดลีนนะคะ พื้นที่หน้ากว้าง 12.8 เมตรนะคะ ที่ดินเริ่มต้นนะคะ 46.4 ตารางวา มากับพื้นที่ใช้สอยรวมนะคะ 307 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำของแม่บ้าน และมากับ 4 ที่จอดรถเหลือๆเลยค่ะ ซึ่งย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าบ้าน 4 หลังนะคะ ที่อยู่ในมือเจ้าของนะคะ ว่าปัจจุบันนะคะ ทางโครงการได้มีการโซเอาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ราคาขายนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 14,800,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจที่จะซื้อเพื่ออยู่อาศัยนะคะ หรือว่าจะซื้อเพื่อลงทุนนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นทำเลทองเลยค่ะ ที่เดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ และต่างชาตินะคะก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่จะซื้อนะคะเพื่ออยู่หรือเพื่อลงทุนเนี่ยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจนัดชมบ้าน สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นโชว์นี้ได้เลยค่ะ คลิปหน้านะคะ พิมพ์จะพาไปรีวิวบ้านที่ไหนก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกดติดตามเพื่อที่จะได้รับชมคลิปดีๆแบบนี้เป็นคนแรกนะคะ แล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พิมพ์และทีมงาน พบกันใหม่อีกทีหนึ่งคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย